สวัสดีค่ะนักเรียนคะมาต่อกันที่คลิปที่ 3 นะคะ ในเรื่องของการหาค่าประมาณของทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่งนะคะ คลิปนี้เราจะมาหาค่าประมาณเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะนักเรียน มาดูกันที่โจทย์แรกเลยนะคะ การหาค่าประมาณของ 7.451 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ทศนิยม 2 ตำแหน่งแสดงว่าตัวเลขหลังจุดทศนิยมจะต้องมี 2 ตัวนะคะตรงนี้นะคะนักเรียนคะตอนนี้ถ้านักเรียนสังเกตดูนะคะ จากโจทย์ที่เขาให้มา 7.451 นะคะ เลขจะอยู่ระหว่าง 7.45 กับ 7.46 แต่ถ้าเทียบระหว่างตรงกลางหาตัวเลขที่อยู่ตรงกลางนะคะ ใช่หรือเปล่าเอาไม่ใช่ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ จุด55 อยู่ตรงนี้ตรงกลาง เขาจะเอนมาทางฝั่งนี้มากกว่าใช่ไหมคะ เพราะว่าตัวเลขเราอยู่ตรงนี้ไงเพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องประมาณเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งที่น้อยกว่านะคะ เราก็จะเขียนได้ว่าค่าประมาณเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งของ 7.451 ก็คือ 7.45 นั่นเองนะคะ แล้วก็เขียนแสดงโดยใช้สัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ 7.451 มีค่าประมาณเท่ากับ 7.45 ค่ะมาดูกันที่ตัวอย่างที่ 2 นะคะ การหาค่าประมาณของ 0.689 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ 2 ตำแหน่งในที่นี้ก็หมายถึงว่าตัวเลขหลังจุดทศนิยม 2 ตัวนั่นเองนะคะ ตอนนี้จากโจทย์นักเรียนก็จะเห็นนะคะว่า 0.689 เนี่ยจะอยู่ระหว่าง 0.68 กับ 0.69 นะคะ แต่ถ้าเทียบระหว่างกึ่งกลางนะคะ เขาจะอยู่เอนมาฝั่งนี้ถูกต้องไหมคะ เพราะว่าเลขของเราอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องหาค่าประมาณเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งที่มากกว่า เราก็จะเขียนได้ว่าค่าประมาณเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งของ 0.689 ก็คือ 0.69 นั่นเองนะคะ แล้วก็เขียนแสดงโดยใช้สัญลักษณ์โดยได้ดังนี้นะคะ ก็คือ 0.689 มีค่าประมาณเท่ากับ 0.69 ค่ะต่อไปนะคะ การหาค่าประมาณของ 8.774 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ ตอนนี้นะคะ 8.774 ตัวเลขอยู่ระหว่าง 8.77 กับ 8.88 ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเทียบเลขตรงกลาง เลขตรงกลางอยู่ตรงนี้ เลขโจทย์ของเราอยู่ตรงนี้ เขาเอนไปทางไหนคะ เอนไปทาง 8.77 มากกว่าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องประมาณเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งที่น้อยกว่า เราก็จะเขียนได้ว่า ค่าประมาณเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งของ 8.774 ก็คือ 8.77 นั่นเองนะคะ และเขียนแสดงโดยใช้สัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ 8.774 มีค่าประมาณเท่ากับ 8.77 นั่นเอง ตัวอย่างสุดท้ายของการหาค่าประมาณเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ โจทย์ให้มาว่าการหาค่าประมาณของ 1.127 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ตอนนี้ถ้านักเรียนสังเกตดูนักเรียนก็จะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า 1.27 เนี่ย 1.127 นะคะ อยู่ระหว่าง 1.12 กับ 1.13 แต่ถ้าดูจากตรงกลางก็เห็นชัดเลยว่าเขาเอนไปทางฝั่ง 1.3 มากกว่าใช่ไหมคะ โจทย์เราอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องหาค่าประมาณที่เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งที่มากกว่า เราก็จะได้ว่าค่าประมาณเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งของ 1.127 ก็คือ 1.13 ใช่ไหมคะ เพราะว่าเอนไปทางฝั่ง 1.13 มากกว่านั่นเอง และเราจะเขียนแสดงโดยใช้สัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ 1.127 มีค่าประมาณเท่ากับ 1.13 นั่นเองค่ะ จบกันไปแล้วนะคะกับการหาค่าประมาณทั้ง 3 แบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในแบบของจำนวนเต็ม เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง และคลิปนี้ก็คือการประมาณค่าเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ Kru Bumbim จะทำตัวอย่างในการหาค่าประมาณในรูปแบบทั้ง 3 แบบนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้านักเรียนอยากจะเข้าไปดูคลิปย้อนหลังนะคะ เข้าไปดูได้ที่ช่อง YouTube Kru Bumbim ได้เลยนะคะ อยากจะดูคลิปไหนย้อนหลังก็ดูได้หมดเลยนะคะ